พลตรี สุชศักดิ์ ดนัย ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบเสบียงอาหาร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลจิตอาสา พระราชทานและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมไฟป่า และร่วมกิจกรรมกวาดแนวกันไฟเส้นรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ซึ่งเป็นพื้นที่มักเกิดปัญหาไฟป่าในทุกๆปี จากปัญหาดังกล่าว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ สถานีควบคุมไฟป่าภูพิง และอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย จึงได้มีมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่มาโดยตลอด เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนในพื้นที่ และจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือไฟป่า ด้วยการจัดทำแนวกันไฟรอบพื้นที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญ และมีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า โดยกำหนดเขตพื้นที่การป้องกันไฟป่าเป็นพิเศษในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร รอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ ห้ามเกิดไฟป่าขึ้นโดยเด็ดขาด และรัศมี ห้า กิโลเมตร รอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ จะต้องมีการดูแลอย่างเข้มข้น